สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมโยกังเทพนะครับผมมาแล้วฮะกับเกมมือถือ mobile คอโยกังเกมเก็บเวลในตำนานย้อนรอยเกมที่มีความทรงจำเยอะแยะมากมายกับเกมนี้นะครับผมก็ได้โอกาสเข้ามารีวิวเกมโยกังเทพในเซิร์ฟโยกังเทพนั่นเองกับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ใน S ที่ 4 เปิดวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคมนี้ในช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับผมที่สำคัญคือมีกิจกรรมแจกตำลึง 1 ล้านนะโอ้โหเพียงนะฮะทักไลน์ GM โยกังเทพ @โยกังเทพนั่นเองเดี๋ยวไปลุยกันนะฮะในเกมนี้ว่ามีรายละเอียดของจัดแจกฟรียังไงกันบ้างนะครับมีกิจกรรม 3 กิจกรรมครับทุกคนนะ1กิจกรรมกดไลค์กดแชร์รับไปเลยทันที 100 point นะฮะแล้วก็กิจกรรมที่2นะครับผมพร้อมลุ้นรับบัตรเงินสด300 บาทเพียง 3 รางวัลนะฮะนี่แค่แชร์นะเนี่ยกดไลค์กดแชร์นี่ได้รับบัตรโดยมีลุ้นรับนะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับนะครับผมแล้วก็รางวัลที่ 3 คือได้รับรางวัล 300 point อีก 10 รางวัลนะครับโพสต์หน้าเพจแชร์ได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเกมนี้มีรายละเอียดของแจกฟรีแล้วก็รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ยังไงกันบ้างนะครับเกมนี้ก็ผมเป็นเกมที่มีอาชีพให้เราเล่นเยอะมากนะครับโดยเฉพาะโยกังเทพเนี่ยมีทั้งหมด 8 อาชีพรวมถึงอาชีพอัปเกรดใหม่นะฮะนักมวยนะครับผมอาชีพที่ล่ำลือนะครับเป็น patch ใหม่อัปเกรดล่าสุดนะครับโยกังเนี่ยเขาจะมีอาชีพให้เราเล่นเนี่ย8อาชีพ 1 ก็คือนักดาบนะครับแล้วก็กระบี่นะครับมีมือทวนนะครับมีมือธนูมีหมอนักฆ่านักสาบนะครับแล้วก็จะเป็นอาชีพที่อัปเกรดมาใหม่ patch ใหม่ล่าสุดก็คือนักมวยต้องมีคลาส3มีตัวละครถึงจะสร้างได้เลเวล60ถึงจะสร้างนักมวยได้นั่นเองนะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือสามารถเล่นได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลือกเพศได้ในเกมนี้นะครับ เอกลักษณ์ของเกมนี้ก็คือมีรูปแบบตัวละครที่น่ารักนะครับมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งมะดิงกิ้งกุ้งนะฮะเป็นเกมที่ ระดับตำนานที่หลายๆคนเนี่ยเป็นภาพความทรงจำในเกมโยกังไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะพูดมากเลอะเทอะปากเดี๋ยวเราเข้าไปลุยรีวิวกันเลยละกันทุกคนครับผมขอเลือกเป็นนักกระบี่นะครับเป็นอาชีพที่ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเล่นนะครับเรามีเลือกดูแบบแฟชั่นหรือว่าเลือกดูแบบสายธรรมะนะครับมันสามารถเล่นสายธรรมะกับสายอาธรรมได้นะครับขอเป็นวันนี้ขอเป็นธรรมะละกันทุกคนฮะ <laughs> กับชื่อตัวละครในระบบตั้งให้คือยายปวกนะครับขอเป็นผู้หญิงนะเจ๊จงใจนะครับ <laughs> นี่คือชื่อระบบในโยกังเทพนะฮะตั้งให้นะครับทุกคนเข้ามาสู่ในตัวเกมโยกังนะครับผมในเซิร์ฟโยกังเทพก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีของจะแจกฟรีครั้งแรกให้เรานะครับเบื้องต้นเนี่ยเป็นของแฟชั่นด้วยนะครับเป็นอุปกรณ์แรกเริ่มต้นเดี๋ยวเขาจะเด้งเข้ามานะครับรับ quest แรกกันก่อนทุกคนฮะรับไปเลยง้อ จัดพ่อยเราวิ่ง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 เดี๋ยวเรามาดูของแจกครั้งแรกก่อนละกันหุ้ยของแจกครั้งแรกอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือ เชิดสิงโตปีใหม่ของผู้หญิง อันนี้ก็เชิดสิงโตปีใหม่ของผู้ชาย เปิดใช้งานสิครับรออะไรฮะ เปิดใช้งานสิครับรออะไรฮะ เป็นเชิดสิงโตนี่เป็นฟังก์ชันอะไรเอ่ยเมื่อกี้นะครับเขามีอุปกรณ์แจกมาฟรีด้วยอุปกรณ์สีส้มนะครับ แจกมาให้เรา BP 3008 เลยนะ ตัวนี้เป็นของแบบอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกอาวุธแฟชั่นนะครับผ้าคลุมใช่ไหมไอเชิดสิงโตเมื่อกี้ใช่เป็นชุดแฟชั่นนะครับผมก็ มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ เป็นชุดแฟชั่นใหม่นะจ๊ะโยกังเทพจัดให้นะครับว้า โคตรสวยเลยอ่ะ สีแดงแล้วก็ขาสั้นด้วยเฮ้ยน่ารักนี่คือมันนุ่งกุ้งกิ้งมากในเกมโยกังเป็นตัวละครที่แบบน่ารักครับทุกคนดูแบบซูมเข้าไปใกล้ๆนะน่ารักมาก มีอาวุธแฟชั่นด้วยนะครับผมนี่ใส่เป็นไอติมนะครับ ก็สามารถกดใส่ได้นะครับ โอเคอื่นครับของแจกเบื้องต้นผมรีวิวไปแล้วนะแต่ยังไม่หมดนะครับ มีพวกหยกซีคูณไอเทมนะครับคูณ EP แล้วก็จะเป็นพวกยารักษานะครับหน่วยเลือด อันนี้เป็นอะไรอ่ะ กองสิงโตนะครับผมกลองนะฮะกลองสิงโตนะของเล่นสิงโตนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพาหะไม่ใช่ดิเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงเลยนะฮะโอ้โห แล้วก็จะเป็นหินเหล็กนอกโลกนะครับไอตัวนี้อัปเกรดใหม่นะไอกลองสิงโตเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะเขาแจกด้วยนะครับในรอบนี้โยกังเทพโอ้โหแจกมา เยอะขึ้นนะเนี่ยเยอะขึ้นแจกเยอะขึ้นครับ สุดยอดจริงๆนะฮะตัวสัตว์เลี้ยงเขาก็แจกมาอย่างดีเลยอ่ะนี่ครับผมแต่ว่าฟังก์ชันเรายังไม่ได้เปิดเราต้อง quest ไปก่อน นี่คือของแจกฟรีเบื้องต้นในเซิร์ฟนี้นะครับผมส่วนรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีนะครับเขาบอกว่ามี XP 100 เท่าเลเวลตัน 120 เวลง่ายมากๆเลยก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่สามารถเก็บเวลได้ค่อนข้างที่จะไวนั่นเองนะครับต่อไปก็จะมีพวกแจก VIP ให้เราเป็น VIP 8 นะครับจริงๆแล้ว VIP มีถึง 16 นั่นเองนะครับแจกฟรีตำลึงทองแบบไม่ผูกมัดด้วยใส่โค้ดนะฮะแล้วก็ไปติดตามกิจกรรม มีกิจกรรมสงครามฝ่ายลงดันด้วย 10 ครั้งต่อวันกิจกรรมทุกสัปดาห์สะสมไอเทมแลกของหายากนะครับนี่คือรายละเอียดคร่าวๆในเซิร์ฟโยกังเทพนั่นเองปะจะพาสาวสวยเจ๊จงชัยนะฮะไปลุย quest กันก่อนเบื้องต้นนะครับเราสามารถมองได้หลายมุมมองในเกมโยกังนะครับอันนี้เป็น quest เปิดนะครับ skill ทุกคนฮะระบบมันจะสอนละเอียดมากเล่นไม่ยากสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับคนที่เล่นอยู่แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้เวลไวมากนะครับแล้วก็แจกของตามที่ผมรีวิวเลยว่าของแจกจัดเต็มจริง ไล่ quest กันสักหน่อยนะมันจริงๆมันจะมีกิจกรรมโบนัสกิจกรรมเติมอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวกันด้วยนะครับโอ้โหน่ารักมากเลยอะชุดเนี้ย โดนดูว่าปึ้งนี่ฮะ skill เดียว <laughs> รับ quest ครับตัวนี้เป็น quest เบื้องต้นนะคนที่เล่นในโยกังก็จะทราบนะครับเป็น quest ผู้เฒ่ายานะครับเป็น quest แบบบาดเจ็บแล้วก็มาหาผู้เฒ่ายานะฮะนี่วิชาหมอเราต้องเรียนนะฮะในเกมนี้เรียนทั้งวิชาหมอด้วยเก็บสมุนไพรนะครับผมสามารถสร้างเป็นพวกฟาร์มตกปลาสร้างสวนครอบครัวอะไรอย่างนี้ได้เกมนี้เขามีฟังก์ชัน support เรื่องนี้นะครับ level up แล้วเลเวล7แป๊บเดียวครับทุกคน ไป มาในส่วนของกิจกรรมในเกมโยกังนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเซิร์ฟโยกังเทพมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกคือกิจกรรมโบนัสนะฮะกิจกรรมโบนัสในเกมนี้เราสามารถรับของได้เป็นพวกตำลึงบ้าง หรือว่าเป็นพวกไอเทมอัปเกรดตัวละครนะครับหรือว่าจะเป็นรางวัลออนไลน์นะครับ10 นาที 30 120 60 นาทีได้รับเป็นพวกน่องไก่ลงดันเป็นพวกไอเทมอัปเกรดนะครับผมมี EN ฟรีทุกวันนะครับผมเป็นพวกน่องไก่ไว้สำหรับลงดัน แล้วก็จะเป็นบัตรตำลึงนะครับผมใช้แล้วได้รับตำลึงผูกมัดจำนวนหนึ่งนะครับผม5ถึง100นั่นเองนะครับอันดับเทพทูนะสายเติมเงินก็มีนะครับผมอันดับคนบ้านรวยนะแล้วก็จะมีอันดับเทพนักช้อปปิ้ง <laughs> ช้อปปิ้งก็มีด้วยนะเติมเงินครั้งแรกนะได้รับเป็นฉายาหยกซีคูณไอเทมอัปเกรดเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะหออาวุธเทพโอ้โห หอสัตว์เลี้ยงเทพนี่เป็นไงล่ะเติมเงินครั้งแรกก็ได้รับของแบบพรีเมียมไปแล้วนะครับมีสล็อตด้วยนะครับให้เราปั่นนะฮะแล้วก็กิจกรรมใช้จ่ายนะครับกิจกรรม level up รับไปเลยนะครับก็ได้รับเป็นพวกพาหะของอัปเกรดนะครับผมแล้วก็จะมีแข่งกันทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับผมตัวนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเติมหรือว่าใช้ของนี่แหละนะครับแล้วก็จะเป็น login ได้รับเป็นหยกซีคูณไอเทมอัปเกรดสูงสุดก็จะเป็นของแรกนะครับเป็นดวงดาวแรกของพิเศษนะครับกิจกรรมพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือจะเป็น drop double ไอเทมมากมายมี drop พรรษาด้วยนะครับนอกจากจะ drop คูณ 2 แล้วยังมี drop พรรษานะครับเป็น drop ไอเทมพิเศษกิจกรรมเอาไปแลกของได้นะครับมีแลกฟังก์ชันจุติเทพอาวุธนะครับให้เราเลือกแลกไปใช้งานเท่ๆได้เลยมีฟังก์ชันแปลงโสมนะครับผมแปลงโฉมพาหะนะสามารถแปลงร่างได้เป็นรูปนู่นนี่นั่นซึ่งในระบบนี้มีการอัปเกรดของเข้ามาใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับมีแลกไอเทมที่ drop จากพรรษานั่นแหละทำเยอะนั่นเองนะครับแลกเปลี่ยนไอเทมนะฮะตัวนี้เขามีให้เราแลกด้วยซึ่งเรามีด้วย5กล่องเราแลกได้เบื้องต้นนะครับก็จะมีแลกท่าไม่ตายนะโยกังเขามีท่าไม่ตายให้เราแลกใช้งานด้วยฟังก์ชันนี้ support นั่นเองนะครับแลกของเทพๆนะครับก็เป็นของแลกแลแล้วก็เป็นพวก ตัวนี้เป็นรูปลักษณ์นะครับผมก็ให้เรามาร่วมแลกเรามีให้เราเรื่องแลกกับของอัปเกรดตัวละครซะส่วนใหญ่นะครับมีแลกยานพาหะนะฮะเอาไว้ขี่เท่ๆนะครับหรือว่าเกมอื่นเรียกเป็นสัตว์ขี่นะครับมีอัปเกรดใหม่ล่าสุดก็จะเป็นหมีพ่นไฟแล้วก็จะเป็นพวกน้ำผึ้งหอมอะไรอย่างนี้แล้วก็จะเป็นมังกรฟ้าคำรามไอเทมอัปเกรดใหม่พาหะนะครับแลกได้ครับมีใช้เป็นมนุษย์หิมะหรือว่าเป็นเกล็ดหิมะในการแลกสร้อยคอนะครับสร้อยคอในเกมโยกังนี่หายากมากนะครับโยกังเทพเขาเปิดให้แลกนะเลเวล98 BP 7445 นะครับก็เลือกแลกได้นะครับเยอะมากเลยมีทั้งแหวนทั้งสร้อยนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็น BP 13,000 เลเวล96 นะครับคลาส4นะฮะแล้วก็จะเป็นแลกชุดแฟชั่นครับตัวนี้คือสิ่งที่ผมชื่นชอบมากแล้วก็ไอตัวเนี้ยชุดสิงโตเนี่ยเขาแจกมาให้เราแล้วก็เขาเปิดให้แลกด้วยนะครับอีกหลายๆชุดอัปเกรดใหม่สวยๆทั้งนั้นเลยมาเลือกแลกร่วมสนุกกันได้มีเศษอาวุธด้วยนะครับผมฟังก์ชันเศษอาวุธนะฮะเท่ๆหล่อๆแล้วก็เพิ่มพลังลบนะครับแลกสัตว์เลี้ยงนี่สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นตัวที่มันอยู่ข้างๆเรานั่นแหละบางเซิร์ฟบางเกมก็จะเป็นเรียกเป็นภูตนะครับส่วนเกมโยกังเรียกเป็นสัตว์เลี้ยง นะฮะก็จะเป็นหลายอย่างมีตัวใหม่อัปเกรดให้เราด้วยนะครับมีรองเท้าด้วยนะฮะ เลเวล102เลยแน่ BP 11,000นะครับมี skin อาวุธนะครับไอที่ผมใส่นั่นแหละเขาแจกมา1ชิ้นใช่ไหมล่ะตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันให้เราแลกนะฮะหลากหลายครับแล้วก็จะมีแลกโปรไฟล์นะฮะโปรไฟล์ก็มีด้วยแลกของทำอุปกรณ์ก็มีนะครับแลกตำลึงก็มีนะครับหรือว่าเป็นแลกของทำอาวุธลับฟังก์ชันอัปเกรดใหม่ล่าสุดใน patch ใหม่ฟังก์ชันอาวุธลับนั่นเองนะครับนี่คือกิจกรรมโบนัสในเซิร์ฟโยกังเทพนะฮะเรียกได้ว่ามีหลากหลายแล้วก็นะครับอย่างอื่นก็จะเป็นพวกเติมเงินนะครับผมเติมเงินก็จะเป็นโปรหรือว่ากิจกรรมประมาณนี้มีบัตรเลือดเดือดจะมีบัตรรายเดือนนะฮะให้เราเติมนะครับใช้เป็นตำเล่นเมื่อเติมปุ๊บได้รับเป็นพวกตำลึงนะฮะทั้งเดือนเลยนะครับก็จะมีเติมเงินครั้งแรกเติมเงินสะสมนี่ก็จะได้รับของแรเติมเงินสะสมอันที่2นะครับนี่จะได้รับของประมาณนี้นะฮะก็จะมีเติมเงินทุกวันด้วยนะครับแล้วก็ซุปเปอร์โบนัสเติมเงินก็มีด้วยในกิจกรรมเติม top up นะครับต่อมาก็จะเป็นพวกร้านค้านะฮะช้อปปิ้งนะครับอันนี้ไม่ใช่ลาซาด้านะฮะ <laughs> ไม่ใช่ลาซาด้านะไม่ใช่ Shopee นะครับคือโยกังนะฮะ โยกังช็อป <laughs> ก็จะมีของขายหลาย choice นะครับไม่ว่าจะเป็น choice ตำลึงล็อกไม่ล็อก choice ทองแท่ง choice มังกรหินมังกรเขาเรียกเป็นเหรียญตามังกรปะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเหมือนเป็นเหรียญวิญญาณมังกรอ่ะเหรียญวิญญาณมังกรนะฮะก็ ตัวนี้เป็นร้านค้าที่สุดยอดเลยนะของ rare รวมในนี้เลยชุดแฟร์แบบอลังการงานสร้างของอัพที่มัน rare รูปลักษณ์ที่มันสวยสวนที่มันสวนไม่มีอันอื่นไม่มีก็หลักๆก็จะเป็นของแรกแล้วก็เป็นของแฟร์นะครับส่วนทองแท่งเนี่ยก็บอกเลยว่ารูปลักษณ์เนี่ย ไม่ต้องห่วงของแฟชั่นที่โคตรละเยอะเลยแล้วก็ของสวนก็จะมีนะครับอื่นๆแล้วก็ของจำกัดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีให้ซื้อขายเนี่ย ตาม choice นะครับอย่างเช่นชุดแฟร์เนี่ยเขาก็มีขายนะในตำลึงแบบล็อกนะครับซึ่งตำลึงล็อกใส่โค้ดอะไรก็ได้เนอะเราก็แลกได้ในบางชุดนะครับส่วนตำลึงไม่ล็อกเราก็หาได้ดอกจากว่า monster หรือว่าเติมตามกิจกรรมนะครับผมก็มาเลือกแลกร่วมสนุกส่วนของสรุปเลยคือในร้านค้าเนี่ยเป็นของที่ขายอัปเกรดตัวทุกฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าฟังก์ชันอื่นๆก็มาเลือกดูได้เกือบทุกฟังก์ชันนะครับร้านค้านะฮะมีหลากหลายให้เราเลือกซื้อก็มาช็อปกันได้ในราคาที่จับต้องได้นะครับไม่ได้เวอร์ไม่ได้ถูกเกินไปนะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเกมนะฮะโยกังหรือว่าในเซิร์ฟโยกังเทพนะครับรอบนี้เนี่ยต้องสรุปเลยว่าแจกนะครับชุดแฟชั่นมาใหม่นะครับเป็นชุดตรุษจีนโอ้โหผมโคตรประทับใจเลยมันสวยมากๆเลยแล้วก็ของแจกค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้นในรอบนี้ S ที่ 4 ของเขานะครับเปิดวันที่ 20 นะครับสิงหาคมนี้นะฮะใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสามารถ add โยกังเทพไปได้ข้างล่างคลิปนี้เพื่อ รับไอเทมหรือว่ากิจกรรมได้นั่นเองนะครับคลิปรีวิวเกมประมาณนี้สำหรับเกมโยกังยังไงท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะทุกคนครับบ๊ายบายครับผม